ครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะอ่า กรอกน้ำนะครับ ขึ้นไปกินบนเขานะครับ เพราะว่าเราพักอยู่บนเขานะครับ บนเขานี้ไม่มีน้ำเราก็เลยต้องหาน้ำซับตามจุดต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นอ่ากระบอก ที่ผมจะบรรจุน้ำนะครับ ก็กระบอกหนึ่งเนี่ยเราสามารถบรรจุได้น้ำได้หลายลิตรเลยนะครับ น้ำอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะสะอาดแค่หรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมองไม่เห็นดังนั้นเนี่ยก่อนเราจะกินเนี่ยเราต้องเอาไปต้มก่อนรอบหนึ่งนะครับ ลูกออสด้วย นี่ เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นไปกินบนเขากัน ไป